อ่าคุณก้อยครับ สวัสดีใหม่ครับ เอาหันหน้ามาเลยสิ เอามืดจังเลย ปีใหม่ครับ อันนี้เรามา อยู่ในหมวดของสวัสดีปีใหม่นะครับ อ่า อันนี้ คุณพ่อนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะอ่า ว้าวนะครับ แสงไฟสุดสวยเงางาม
ลูกไอ้ย่าลูก
นะครับเนาะ สวัสดีใหม่ครับน้องขาวครับ นี่น้องขาวผมนะครับ เขาสวัสดีใหม่ผมแล้วนะครับ เขาผ่านปีเก่ามาได้นะครับ โดยที่ ไม่ถูกรถชนผมก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ น้องขาวเนาะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะ
มืดตึ๊บทางนี้ป่าอ้อยมองไม่เห็น
<laughs> เอาฝั่งนี้ดีกว่านะครับเนาะ ดวงจันทร์นี่ก็สว่างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เสียงนะครับ เสียงมาเต็มนะครับ แต่เสียงก็ <laughs> ค่อนข้างริบหรี่เนาะเออ โอ้ ว้าวนะครับ เห็นเป็นบางจุดนะครับโอ้โหนะครับ ว้าวนะครับ ว้าวนะครับโอ้โห ว้าวครับ
เสียงนก
ว้าว
พวกบ้านพี่เอ๋เพ
ว้าวนะครับ ไกลๆนู่นนะครับเนาะเออเดี๋ยวผมขยายให้ปุ๊บ ว้า ฝั่งนี้หมดยัง ฝั่งนี้ก็น่าจะเหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปประมาณสักสี่ห้านาทีแล้วครับ เนาะอืม ก็เป็นเวลาที่ดีเนาะ
หมาก็ดีใจ
แต่มันก็ค่อนข้างมืดไปหน่อยนะครับเนาะ เรากลับมาที่ มุมปาร์ตี้ของเรานะครับ ปาร์ตี้ของเราก็ ค่อนข้าง ที่จะ happy อยู่เนาะ เอ่อก็ถือว่าเป็นปีใหม่ที่ มีความสุขนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ ปีใหม่นะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวัง ตามที่คิดนะครับเนาะ มีความสุขครับ